ขอสวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องชุนเที่ยวสุขคนนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชี่นะคะ กล่องอาจจะเยอะหน่อยนะ มี2อัน เพราะว่าเราทำบ่อยแล้ว ที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเมมมันเต็มค่ะ นานๆทีมันจะได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องพูดไวหน่อยนะคะ นี่มากล่องผลไม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นปลาฉลามนะคะตะกิ้งได้360องศาไปไวๆเลย ต่อไปก็จะเป็นซองสุ่มผลไม้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้นะคะ อันนี้สโลว์มาก ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้เหมือนกันค่ะ แต่อีกคนละแบบ ต่อไปก็จะเป็นบ้านค่ะ อันนี้ก็สโลว์เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงซองสุกที่ติดเคสโทรศัพท์นะคะ สโลว์มาก ห้ามเกินห้ามเลย ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ต่อไปไม่ว่า อันกล่องนี้หมดแล้วนะคะ ค่อยใส่ ต่อไปก็จะเป็นหัวใจนะคะ ใหญ่มาก ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็ใส่กล่องไว้ได้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นอยู่ในนี้นะคะ อันนี้ แรนโบว์ โดนัท อีโมจิ ยิ้ม ไปไวๆเลย แม่ แรนโบว์ สีสี อะไรไม่รู้ <laughs> แตงโม หัวใจ ดอกบัว อะไรไม่รู้ มิสเตอร์เอก ไข่มิสเตอร์เอก ดังโง่ ดังโง่ไม่มีไม้ เอ้ย กับหัวช่างมัน ปืน I <laughs> love you ปิดมาร์ท Squid Game วันปีใหม่ หนูกับชีส ไอติม จดหมาย Baby Tree I love you แมว ดอกไม้2อัน หัวใจ ดอกไม้ สตรอเบอรี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาเรียงลำดับ 3 ลำดับ สกุชี่ที่สโลว์ที่สุด เดี๋ยวหาก่อนนะ 3 ลำดับ เอา 4 ลำดับดีกว่า โอเค ได้แล้วนะคะ 4 ลำดับ อันดับ 4 นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ อันดับ 4 ค่อยไป 1 นะ จะได้ลุ้น อันดับ 4 ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้มีเสียง ถ้ามีเสียงแสดงว่าสโลว์แล้ว มันมีเสียงลม ต่อไปอันดับ 3 นะคะ ก็จะเป็นบ้าน ต่อไปอันดับ 2 นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ อันดับ 1 นะคะ ก็จะเป็นซองสุ่มเคสโทรศัพท์นะคะ สโลว์มาก เนี่ย เดี๋ยวเราจะบีบข้างในนะ เดี๋ยว เนี่ย สโลว์ที่สุดเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกับตัวใหญ่ที่สุดดีกว่า บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่